ครับ
แล้วแต่ว่าขนาดแอดมินนะเมย์ยังเลือกคนมาทำงานเลยค่ะพี่
อืม อ่า
เพราะว่าแอดมินเนี่ย2คนนะคะ
ครับ
เขาเป็นน้องๆที่คนนึงก็อายุ 20
ครับ
อีกคนนึงก็อายุ 22
อืมอืมอืม
แล้ว 2คนนี้เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่
ครับ
คืออาชีพเราเนี่ยนอกจากที่จะช่วยเหลือดูแลตัวเองและครอบครัวได้แล้วเนี่ย
ครับ อืมอืม
เรายังช่วยเหลือครอบครัวน้องเขาได้ด้วย
ครับ
คือเราให้เขามีรายได้จากการไลฟ์สดด้วยโดยใช้อาศัยช่องเรา
อืม อืม
1คนนะคะพี่น้องคนที่อายุ 20เนี่ย
ครับ
คนนี้อยู่กับแม่แค่2คนมีพี่ชายแต่ว่าพี่ชายเขาเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรมากมาย
อืม ครับ อา อา
ส่วนคุณพ่อเขาเนี่ย
ครับ
คุณพ่อเขาก็ คอตตไปแล้วค่ะพี่ <laughs> นั่นแหละอันนี้พูดไม่ได้เนาะ
อา อาอา ครับครับ
นั่นแหละแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ในจุดนี้นี่คือเป็นจุดที่เราเลือกเขาว่าให้เขาเนี่ยมาช่วยงานเรา
ครับ มาช่วยแต่โชคดีที่น้องก็ยังเป็นคนเอาการเอางาน
กับอีกคน ใช่ดีที่อายุแค่นี้แต่เขาอะเริ่มทำงานเลี้ยงดูแล้วอะเลี้ยงดูครอบครัวตัวเขาเอง
อาอา อืม อืม